ถ้าตาแห้งแล้วไม่ใช้น้ำตาเทียมจะมีอันตรายหรือเปล่าคะ
อืมคงต้องใช้นะ ยกเว้นแต่ว่าเราอะรักษาต้นเหตุอะเช่น สมมติว่าเรารู้ว่าเราตาแห้งจากการทานยาสิว แล้วเราหยุดยาสิวเลยอะแต่ในช่วงที่หยุดยาสิวเลยแล้วรอมันดีอะเราอาจจะต้องหยอดก่อนอะแต่ในระยะยาวเราอาจจะไม่ต้องหยอดก็ได้ แต่ในช่วงที่แห้งอะแล้วต้องรักษาคงต้องใช้ เพราะว่าเวลาแห้งมากๆเนี่ยบางทีอะกระจกตามันเป็นขุยหรือเป็นแผลได้เลยนะคะ ต้องระวังด้วยอันเนี้ย แล้วบางทีอ่ะเราไม่ได้รู้สึกหรือมีอาการ แต่พอตรวจแล้วอ่ะเราพบว่าขุยนั้นเนี่ยเกิดแผลหรือเกิดความเสี่ยงต่อการติดเชื้อได้ด้วย เพราะฉะนั้นอยากให้ระมัดระวังนิดนึง ถ้าแห้งก็หยอดเถอะ หยอดไว้ก่อน ยาจะถูกจะแพงขอให้ได้ใช้เพื่อให้ผิวกระจกตานั้นน่ะดีขึ้นมาก่อน แล้วก็ค่อยๆรักษา คือพวกนี้มันต้องดูทั้งเหตุ แล้วก็จัดการที่ผล ผลก็คือตาแห้งแล้วหยอดยาใช่ไหม แต่ต้องดูเหตุด้วย เพราะถ้าเหตุยังเป็นอยู่อ่ะ มันก็ยากที่จะหายไวอ่ะ ง่ายๆเนี่ย แค่เราเปลี่ยนที่เป่าแอร์ ขับรถใช่ไหม เป่าแอร์เข้าตาตาแห้ง
ใช่
แค่ปัดมันออกเนี่ยก็ลดความเสี่ยงต่อการแห้ง นะคะอย่างเงี้ยก็ลองพยายามมองให้ละเอียดว่าเอ๊ะน่าจะน่าจะเกิดจากอะไรได้บ้างในตัวเรานะคะ แต่ตอนนี้สิ่งที่เราเจอมากที่สุดคือการใช้งานคอมพิวเตอร์ใช้งานจอโทรศัพท์นี่แหละค่ะ เพราะว่ามันคือชีวิตประจำวันของงานของเรานะ ดร.ตุลยา Community Care for Your Eyes เราให้คุณมากกว่าการมองเห็น หากใครสนใจเรื่องของสมายติดต่อมาทางดร.ตุลยา Community ตรงนี้เลยนะคะ